อ่ะ โอเค อ่า เดี๋ยวครูโยขอหนึ่งคนในการเป็นหัวหน้าห้องหน่อย มีไหม มีปะหัวหน้าห้องในวันนี้ในวันนี้ ไม่ได้หัวหน้าห้องด้วย คือหัวหน้าสายชั้นเลย เออ มีไหมลูก มีไหมเอ่ย มีไหม อ่า บอกทำความเคารพเลยลูก อ่ะบอกทำความเคารพหน่อยมีไหมอ่ะหนึ่งคนหนึ่งคนขอตัวแทนหนึ่งคน บอกทำความเคารพหน่อยนะจ๊ะ มีเปล่า ไม่มีเลยเหรอโอ้โหขนาดไม่ได้เจอที่โรงเรียนนะ อันนี้ออนไลน์นะเด็กๆ อ่ะ มีไหมหนึ่งคน มีเปล่า
เพราะเดี๋ยวพี่จะต้องปิดกล้อง
ถ้าไม่มี
เพราะว่ากล้อง
ไม่มีไม่เป็นไร เดี๋ยวครูโยทำความเคารพตัวเองก็ได้ <laughs> อ่านักเรียนวันนี้ก็คือเรื่องที่เราจะเรียนด้านบนเลยนักเรียนเห็นไหมลูก อ่า ก็คือคำไวยพจน์ นักเรียนรู้ไหมคำไวยพจน์มันคืออะไร บางคนอ่ะ บอกว่าครูขาหนูไม่เคยเรียน มันคือสิ่งที่อยู่รอบตัวนักเรียน แต่นักเรียนอ่ะ อาจจะไม่รู้ว่ามันคือคำไวยพจน์ นักเรียนคำไวยพจน์อ่ะมันคือคำที่มีความหมายเหมือนกัน ตรงกันหรือคล้ายกันนะจ๊ะ แต่เขียนแล้วก็อ่านออกเสียงเนี่ยมันต่างกัน เดี๋ยวครูโยจะยกตัวอย่างคำไวยพจน์ของน้ำ น้ำนะ water น้ำนะจ๊ะ นักเรียนน้ำอ่ะคำไวยพจน์ภาษาไทยอ่ะ คือนักเรียนเข้าใจไหมว่าภาษาไทยอ่ะเป็นภาษาที่มีความยาก เป็นภาษาที่มีความสละสลวย มันก็จะมีคำไวยพจน์เยอะ ทำไมถึงต้องมีคำไวยพจน์เยอะๆ เพราะว่าประเทศไทยเนี่ยคู่มากับโคลงฉันท์กาพย์กลอน เพราะว่าถ้านักเรียนเนี่ยมีคำที่มันเหมือนกันน้อยๆ การแต่งกลอนหรือว่าการแต่งคำประพันธ์มันก็จะไม่สละสลวย นักเรียนรู้ไหมว่าคำว่าน้ำอ่ะ เออ มันมีคำว่าอะไรบ้างครูโยยกตัวอย่างนะ คงคาอย่างเงี้ย เออ อ่ะ ใครจะช่วยครูโยยกตัวอย่างได้บ้าง มีไหมเอ่ย
ค่ะ
อ่ะ วารีถูกต้อง โอเค มี มีใครอีกลูก มีไหม ยกตัวอย่างหน่อย อย่างคำว่าน้ำ น้ำ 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 มีปะลูก อ่ะ น้ำ ทาราก็ได้ ลำธารก็ได้ ชนละทีก็ได้ ชลทานก็ได้ ชลาลัยก็ได้ ชโลธรก็ได้ อันเนี้ยทั้งหมดเนี่ยมันคือคำไวยพจน์ทั้งหมดเลย ซึ่งมันมีความหมายว่าน้ำ เข้าใจหรือยังนะ อ่ะ ต่อไปครูโยยกตัวอย่างอีกหนึ่งคำ อยู่รอบตัวเราคือดอกไม้ อ่ะ เดี๋ยวครูโยยกตัวอย่างหนึ่งคำนะ ดอกไม้ก็คือมาลีไง เออ มาลีคือดอกไม้ ใครที่พอจะบอกครูโยได้บ้างว่าคำไวยพจน์ของดอกไม้มีอะไรบ้าง อ่ะ เปิดไมค์แล้วยกตัว
บุษบา
อะไรนะลูก
บุษบาค่ะ
บุษบา เออ ครูอย่าพึ่งนะ บางคำครูโยไม่แน่ใจ บุษบาแปลว่าหญิงสาวหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะจ๊ะ เดี๋ยวครูโยขอ search ก่อน บุษบา ใช่ไหมหรือดอกไม้
ปลายห้องสองปิดไมค์หน่อยค่ะปลายห้องสองปิด
อ่าบุษบาแปลว่าดอกไม้เก่งมาก โอเค บุษบาดอกไม้ถูกต้องเก่งนะจ๊ะ อ่า นักเรียนถ้าคำไหนไม่มั่นใจเปิดพจนานุกรมได้นะ เดี๋ยวนี้เรามีอิเล็กทรอนิกส์ในมือถือใครอะไรเอ่ยมีมีใครจะยกตัวอย่างไหมดอกไม้มีอีกเปล่าคำไวพจน์คำไวพจน์มีป่ะลูก
ปุ่ม Google ครับ
อ่า ถ้าไม่ถ้าไม่มีเดี๋ยว อย่าอย่าไม่มีก็ไม่เป็นไรไม่ต้องบอกหรอก เพราะว่าเรามีเกมให้เล่นวันนี้นะนักเรียนดอกไม้มันมีหลายคำมากเลย ก็มีบุพชาติใช่ไหม
ที่วัวมาคุยกับแม่แล้วใช่ไหม
บุบ บุปผา
อ่าลูกทำกับข้าวด้วยหนึ่งลูก
พกามาศ
แล้วทอดแล้วเนี่ย
บุหงา โกสุมแบบนี้เป็นต้น
ไม่หมายถึงว่าทอดไอ้ถ่ายรูปยังตอนที่ทำอ่ะ
เออ ใครเปิดไมค์ลูก ใครเปิดไมค์ใครเปิดไมค์ไม่เอ่ย อ่ะ ต่อไปมาถึงตอนเราแล้ว อ่ะ อันนี้ขอตัวแทนจริง ๆ นะจ๊ะ อ่ะนักเรียนมี อุ้ยครูโยต้องหลบหน่อย อ่ะ มีใครจะกล่าวไหม กล่าวหน่อยลูกกล่าวหน่อย มีป้าหนึ่งคน อ่ะ ขอ ขอตัวแทน ห้อง ห้อง ห้องสองละกัน เพราะว่าครูแพ็กมา ขอตัวแทนห้องสองไม่ลูก ขอหนึ่งคนนะจ๊ะ มีไหมเอ่ย เปิดไมค์กล่าวเลยค่ะ กล่าวเลยลูก มีเปล่า มีไหมเอ่ย มีไหม Hello มีไหมลูกหนึ่งคน ฮัลโหล ถ้าไม่มี ก็ขอตัวแทนห้องสาม อ่ะ ห้องสามมาหนึ่งคนเร็ว อ่ะ เปิดไมค์ท่องบทวันทาหน่อยลูก เร็ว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 มีเปล่า ไม่มีเลยเหรอ ทำไมเด็กไทยจะต้องให้เรียกชื่อหรอครูโยไม่เข้าใจ ไม่มีแบบจิตอาสา แล้วก็พูดขึ้นมามีไหม ไม่มีเงียบกริบ ตัวแทนห้องสี่ เออ อ่ะ กล่าวหน่อย มีปะลูก ตัวแทนห้องสี่กล่าวหน่อย เปิดไมค์กล่าวเลย บอกด้วยนะว่าใครแล้วก็กล่าวเลยลูก ภูมิใจครูโยจะได้ภูมิใจนะจ๊ะ ไม่มีเลยเหรอ
เด็กชายการกล่าวเลยค่ะ
อ่ะ การ เออ ไหนอะเงียบกริบเดี๋ยวไปห้องหนึ่งนะ <laughs> นี่วนครบสามห้องแล้วนะ อ่ะ ขอห้องหนึ่งมีปะ ถ้าไม่มีเดี๋ยวครูโยไหว้ตัวเองก็ได้ไม่เป็นไร เพราะว่าเป็นอาชีพถนัดไหว้ตัวเองก็ได้ไม่เป็นไร
เหมือน
อ่ะห้องหนึ่งขอตัวแทนหน่อยมีปะลูก Hello Hey Hi sis มีเปล่า Hello ไม่มี ตายแล้วเด็กใส่ชั้นป .หก เรา ถ้าประเมินความกล้าแสดงออกครูโยจะให้ตกหมดเลยนะ เพราะว่าขนาดกล่าวบทวันทาง่ายๆ ไม่ยากเลย ไม่ได้ทำอะไรแบบไม่ได้ให้นักเรียนไปทำโครงงานอลังการ ไม่ได้ให้นักเรียนไปทำโปรเจกต์คอมพิวเตอร์ ซึ่งแบบมีมูลค่ามากมายมาแบบหลายสิบล้านไม่ใช่เลยนะ แค่อ่าน นักเรียนยังไม่มีความกล้าแสดงออกในการอ่านเลยอะเอองั้นต่อไปเดี๋ยวครับ
กล่าวสวัสดีคุณครูธนินรัตน์และพระคุณของหนังสือสิ่งที่ประดิษฐ์
เออ
ก็เก็บประสานวิชาความรู้อันมี
สานวิชาความรู้
อืม
ค่าอเนกอนันต์แก่ข้าพเจ้า
มีพนันแต่ข้าพเจ้า
ใครนะทัศสิทธิ์เหรอ ใครเอ่ย เมื่อกี้นี้ใครพูด
ผมแล้วก็ใครอีกไม่รู้ครับ
อ่ะโอเค
ครับสองคนครับ
นักเรียนครูโยครูครูโยจะสอนอะไรอย่างรู้ปะ อันนี้นอกเรื่องนะ คือเวลา เวลาคุณครูเขาให้ทำอะไรอ่ะ ถ้ามันไม่ได้เหนือบ่าฝ่าแรง ครูไม่ได้ให้นักเรียนไปก่อกองไฟทำแบบสูทกรรมลูกเสือ ซึ่งมันมีความยุ่งยาก แค่อ่านแล้วก็เป็นผู้นำอ่ะ นักเรียนยังทำไม่ได้เลย แล้วถ้าอนาคตนักเรียนบางคนเป็นรัฐมนตรี เป็นนายกรัฐมนตรี แค่อ่านหนังสือสี่บรรทัดเนี่ยนักเรียนยังทำไม่ได้ นักเรียนก็ไปเป็นนายกไม่ได้หรอก รู้ปะเออแม้แต่เป็นอะไรผู้นำยังเป็นไม่ได้เลย เพราะว่าอ่านสี่บรรทัดเธอยังอ่านไม่ได้เลยอะเอาจริงๆ นี่พูดจากใจเลยนะ คือครูโยจะสอนว่าเวลาครั้งต่อไปอะครูเขาบอกว่าให้ห้องไหน ก็คือมันควรจะมีตัวแทนคือหนึ่งคนคือพูดเลย อันเนี้ยไม่ต้องมาไล่ห้องถึงสี่ห้องอะมันมันไม่สมควรที่จะอยู่ป .หก อะมันควรจะไปอยู่ มันควรจะไปอยู่อนุบาลหนึ่งอะเข้าใจปะเออเพราะว่ามันเหมือนฟัง มันเหมือนฟังคำสั่งไม่รู้เรื่องอะมันควรจะไปอยู่ปหนึ่งแล้วรู้สึกว่าเห็นไหมบรรยากาศในห้องบรรยากาศในห้องมันก็รู้สึกว่าไม่โอเคแล้วเพราะว่ามันเปิดฉากแบบมันไม่โอเคไงนักเรียนเข้าใจครูปะเออเพราะว่าถ้านักเรียนทำแบบนี้ครั้งต่อไปครูก็จะไม่ Live แล้วเพราะว่าครูก็ทำคลิปเยอะนักเรียนก็ไปดูคลิปเอาละกันเพราะว่าครูใส่ชั้นอื่นเขาก็ไม่ Live เหมือนกันเออเพราะว่ารู้สึกว่าแบบบางทีเราทุ่มเทไปแล้วอะแล้วนักเรียนอะนักเรียนแบบไม่ไม่เห็นในการทุ่มเทของคุณครูเลยอะคุณครูเสียใจเข้าใจปะเสียใจมากด้วยเนาะอ่ะต่อไปนะ ต่อไปอ่านักเรียน เราก็มาอันนี้เลยนะจ๊ะอ่านักเรียนเตรียมสมุดให้พร้อมนะ เตรียมสมุดให้พร้อมอ่าวันนี้ก็ครูโยก็ขอขอบคุณเนาะก็คือครูโยเอาสไลด์มาจากเพจภาษาไทยครูโอ๊ตนั่นเองนะจ๊ะเพราะว่ามีเกมสนุกสนุกเยอะเลย อ่าโอเคอ่านักเรียนเตรียมเตรียมสมุดมาเลยนะ อ่าเตรียมสมุดให้เรียบร้อยแล้วก็เขียนชื่อ วันที่แล้วก็วิชาให้เรียบร้อยด้วย เขียนเลยนะจ๊ะสำหรับใครที่ลายมือสำหรับใครที่ลายมือไม่สวยอะนักเรียนตอนนี้ นักเรียนจะปฏิเสธไม่ได้ว่านักเรียนลายมือไม่สวยเพราะว่าอะไรรู้ไหม นักเรียนไม่ได้เรียนในที่โรงเรียน เราไม่ได้มีเวลามาบังคับงั้นแสดงว่าลายมือในสมุดนักเรียนคือเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเป็นของนักเรียนน่ะนักเรียนก็ควรจะทำลายมือให้มันสวยเข้าใจปะเออต่อไปให้นักเรียนเขียนหัวข้อว่าคำไวยพจน์ไว้ด้านบนเลยคำไวยพจน์ นะจ๊ะ เดี๋ยววันนี้ท้ายคาบเดี๋ยวจะถามด้วยจะขอสุ่มถามว่าเรียนเรารู้เรื่องหรือเปล่าเพราะว่านักเรียนบางคนเวลาทำแบบฝึกหัดตอบครูโยมาเหมือนกามั่วๆแล้วก็ลอกกันมาอืมเพราะว่านักเรียนไม่ประเมินตัวเองอ่ะเพราะว่านักเรียนไปลอกเพื่อนก็คือเอาความรู้เอาความรู้ของเพื่อนมาตอบแล้วซึ่งความรู้ของตัวเองก็คือไม่รู้ว่ามันคืออะไร อ่าต่อไปให้นักเรียนเขียนวันนี้มีทั้งหมดสิบข้อด้วยกันก็คือให้นักเรียนเขียนอ่ะตรงนี้เนาะตรงนี้ใช่ไหมอ่าตรงนี้เห็นไหมให้นักเรียนเขียนข้อ เขียนข้อเลขไทยก็คือหนึ่งถึงสิบนั่นเองอ่ะเขียนเลยนะจ๊ะ อ่ะพร้อมยังอ่ะเดี๋ยวครูโยอธิอธิอธิบายกติกาก่อนนะวันนี้ก็คือมีทั้งหมดสิบข้อด้วยกัน ก็คือก็จะขึ้นรูปให้พอขึ้นรูปอ่ะครูโยสมมติว่าขึ้นรูปดอกไม้ใช่ไหมก็จะมีอ่าคำตอบมาทั้งหมดก็คือสามคำให้นักเรียนน่ะเลือกก็คือเขียนลงไปในสมุด พอเขียนลงไปในสมุดเสร็จครูโยจับเวลาก็คือห้าวินาทีจากนั้นก็จะเฉลยแล้วนักเรียนถ้าตอบถูกก็คือติ๊กถูกแต่ถ้าตอบผิดนักเรียนก็เขียนคำตอบที่ถูกต้องลงไปโอเคไหมอ่ะถ้าพร้อมแล้วไปที่ข้อหนึ่งเลยนะจ๊ะไปที่ข้อหนึ่งได้เลย อ่ะอันนี้ขอคำไวยพจน์ก่อนเนาะโอเคเดี๋ยวครูโยขอแคปแป๊บหนึ่ง เพราะว่าวันนี้ทำงานหลายอย่าง เออโอเค ขอแคปหน่อย วันนี้เข้ามากี่คนแล้วสามสิบเก้าคนแล้วขอบคุณทุกคนเลยนะจ๊ะที่เข้ามาสามสิบเก้า สามสิบเก้าคนนะเตรียมสมุดพร้อมหรือยังพร้อมแล้วนะ โอเค ต่อไป เริ่มแล้วนะ อ่ะนักเรียนข้อที่หนึ่งข้อที่หนึ่งนักเรียนเห็นไหมอุ้ยครูโยบังไหมครูโยต้องเถิบตรงนี้ใช่ไหมลูกโอเคอ่ะข้อที่หนึ่งคือภูเขา เห็นบ้านนักเรียนภูเขาให้นักเรียนเลือกเขียนตอบว่ามันคือสาครมเหยงหรือวายโยนักเรียนเขียนลงไปในสมุดเลยลูกอ่ะภูเขานะ จับเวลา คำตอบคือ เดี๋ยวใครตอบถูกส่งเสียงหน่อยนะคำตอบก็คือนี่เลย วันนี้เรามาในธีมพ่อมดเห็นไหมเรามีหมวกของแฮร์รี่พอตเตอร์นะจ๊ะอ่ะหมวก
หนูถูกค่ะครูโย
หมวกหมวกเลือกบ้าน
หนู
เก่งมากนักเรียนมาเหยงแปลว่าภูเขา
หนู
แล้วนักเรียนครูโยถามสาครแปลว่าอะไรรู้ไหม
สมุทรค่ะ
สาคร แปลว่าอะไรนะ
สมุทร
ฮะ
สมุทรมหาสมุทรค่ะ
ถูกต้องเก่งมากเพราะว่านักเรียนมันมีจังหวัดหนึ่งลงท้ายด้วยสาครคืออะไรรู้ป่ะ
สมุทรสาคร
เออสมุทรสาครก็คือจังหวัดที่ติดกับแม่น้ำหรือว่ามีเออแม่น้ำไหลผ่านนั่นเองนะจ๊ะสายใหญ่แล้วนักเรียนรู้ไหมว่าวายโยแปลว่าอะไร วายโย วายโยใครตอบได้ใครตอบได้มีไหม
ก็หมายความว่าวายุค่ะ
ถูกต้องอุ๊ยใครตอบเนี่ยเก่งจัง วายโยก็คือแปลว่าลมนั่นเองนะจ๊ะก็คือวายโยมาจากวายุแปลว่าลมนะจ๊ะก็คือพายุนั่นแหละก็คือพายุก็คือลมขนาดใหญ่รวมตัวกันนะอ่ะต่อไปข้อที่ สอง ข้อที่สองก็คือแม่น้ำเออเมื่อกี้นี้ครูโยบอกไปบ้างแล้วนะแม่น้ำนะอ่ะให้เลือกรัตนา นิลุบลหรือชโลธรจับเวลา ห้าวิห้าวิ คำตอบคือ ชโลธรนั่นเองชโลธรนะจ๊ะนักเรียนรัตนาแปลว่าอะไรใครตอบครูโยได้บ้างมีไหมเอ่ยรัตนา รัตนามีไหมรัตนามาจากรัตนะเออ
นาไต
เออนักเรียนรู้จักคำว่าพระรัตนตรัยไหมพระรัตนตรัยคือแก้วกี่ดวงใครตอบครูโยได้ แก้วกี่ดวง พระรัตนตรัยคือรวมพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ก็คือแก้วสามดวงหรือสามประการแสดงว่ารัตนาหรือรัตนะเนี่ยแปลว่าแก้วนั่นเองต่อมานิรุบลใครตอบได้ว่านิรุบลแปลว่าอะไร มีไหมลูก มีเปล่า
ดอกบัวครับครูดอกบัว
ถูกต้องนิรุมนแปลว่าดอกบัวเก่งมากๆเลยอ่ะต่อไปไปต่อที่ข้อสาม นี่เราร้อน เป็นไฟเอออ่ะก็คือไฟนั่นเองอ่ะนักเรียนไฟเนี่ย อัคคีประภัย หรือสไล อ่ะจับเวลา อ่ะเขียนลงไปในสมุดเลยนะ ข้อนี้ครูโยว่าตอบถูกร้อยเปอร์เซ็นต์เชื่อครูโยไหมคำตอบก็คือแฮร์รี่พอตเตอร์มา ก็คืออัคนีนั่นเองอัคนีเห็นไหมแปลว่าความร้อนไฟบรรลัยกันอะไรแบบนี้นักเรียนประภัยแปลว่าอะไรรู้ปะประภัย เนี่ยประภัย ประภัยแปลว่าอะไรใบให้แล้ว ประภัย ทำไมทำไมหญิงสาวผู้นั้นช่างประภัยงดงามเหลือเกิน
น่ารัก
ประภัย เออประภัยแปลว่าน่ารักงดงามสะสวยนั่นเองนะต่อไป สไล เออสไล สไลแปลว่า เขาหินนั่นเองเขาหินน่ะภูเขาที่เป็นหินน่ะนะอ่ะต่อไปข้อที่สี่ เออข้อสี่ดอกบัว ดอกบัวนะจ๊ะดอกบัว ดอกบัวอุ้ยเดี๋ยวเพิ่งอ่ะดอกบัวดอกบัวภาษาอังกฤษคือโลตัสนั่นเองดอกบัวนะอ่ะคือหฤทัยสาโรจน์หรือเมธินีจับเวลา คำตอบก็คือ
เมทินีอะครู
สาโรจน์นักเรียนมีโรงเรียนหนึ่งเขามีชื่อว่าห้องประชุมสาโรจน์ก็คือห้องประชุม
สารโรด
บัวนั่นเอง โรงเรียนเราก็เกี่ยวกับสาโรจน์นะ แต่โรงเรียนเราไม่น่าจะมีห้องประชุมสาโรจน์โรงเรียนเรามีห้องประชุมบัวชมพูก็คืออยู่อยู่ตึกตึกอาคารป .สี่ ใช่ไหมห้องประชุมบัวหลวงก็คืออยู่ตึกอาคารอำนวยการนะอ่ะเรามาดูหฤทัยหฤทัยแปลว่าอะไรนี่แปลว่า
หัวใจค่ะ
ถูกต้องหัวใจเมทินีแปลว่าอะไรรู้ไหม เมทินีหนักแน่นเออ เมทินีก็คือ แผ่นดินอ่ะนักเรียนจำไว้นะเมทินีแปลว่าแผ่นดินนั่นเอง ต่อไปไปต่อที่ข้อห้าวันนี้ไม่ไม่นานหรอกลูกแป๊บเดียว เพราะว่าเดี๋ยวครูเตยจะต่อนะอ่ะข้อห้า ก็คือ ท้องฟ้า ท้องฟ้านะอ่ะ คำแรกคือสุรบท คำที่สองคือบุหลันคำที่สามคือพระสุนทรา หรือพระสุนทราก็ได้นะจับเวลา ตึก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  ข้อนี้ให้เดาแล้วกันนะเพราะว่าเป็นคำค่อนข้างยากอ่ะข้อนี้ตอบข้อ
สุรบทอะครู
ถูกต้องสุรบทสุรบทชื่ออาจจะแมนแมนนิดนึงเนาะแต่สุรบทแปลว่าท้องฟ้าหรือแปลว่าสวรรค์ก็ได้นะส่วนบุรันนักเรียนบุรันแปลว่าตอนกลางคืนน่ะ ตอนกลางคืนจะมีดวงหนึ่งขึ้นมาบนท้องฟ้าคืออะไรรู้ปะ ดวงอะไรรู้ปะ
จัน
ดวงจันทร์หรือพระจันทร์นั่นเองบุรันแปลว่าเดือนหรือพระจันทร์นะต่อไปพระสุนทราหรือพระสุนทราแปลว่าแผ่นดินก็มาจากคำว่าพระสุธานั่นเองเข้าใจปะเพราะว่าคำภาษาไทยมันจะใกล้ๆกัน
จัน
ก็เนื่องจากภาษาไทยมันมีความเยอะความแบบความยากเขาก็เลยต้องแตกคำไปเรื่อยก็คือคำไวยพจน์นั่นเองนะจ๊ะต่อไปข้อที่หกนักเรียนข้อที่หก คือป่าเห็นปะป่าป่า forest นะ forest ป่าคำที่หนึ่งคืออารันคำที่สองคือ พะเหรียงคำที่สามคือมะคะวาน เออมะคะวานจับเวลา คำตอบนักเรียนรู้ปะมันมีอันเนี้ยเราอาศัยความรู้รอบตัวรู้ปะถ้าครูโยถ้าครูโยไม่รู้อ่ะครูโยก็จะต้องอาศัยประสบการณ์ในการเดาอ่ะข้อนี้คำตอบคือ อารันนั่นเองนักเรียนอารันแปลว่าป่า นักเรียนรู้ไหมว่ารู้สึกว่าจะเป็นอำเภอหรือเป็นตำบลน่ะมันจะมีหนึ่งเขาเรียกว่าอารัญญประเทศก็คือแนวป่านั่นเองนะจ๊ะ ต่อไปพะเหรียงแปลว่า ฝน ฝนนะพะเหรียงแปลว่าฝนส่วน มัคควานหรือมัคควานแปลว่าพระอินทร์เออพระอินทร์องค์สีเขียวๆอ่ะโอเคไหม อ่าต่อไปไปต่อที่ข้อเจ็ด ข้อเจ็ดแล้วนะข้อเจ็ดดวงจันทร์นั่นเองนะเรียนดวงจันทร์มูนไงเซเลอร์มูนตัวแทนแห่งดวงจันทร์จะลงทันเธอเองเซเลอร์มูนนักเรียนดวงจันทร์ คือรัชนีกรหรือกุมภาหรือกันยาอ่ะนักเรียนเขียนเลย อ่ะเขียนเขียนหรือยังเอ่ย เขียนแล้วนะ วันนี้สี่สิบสองคนโอเคมาก นักเรียนช่วยช่วยกันเรียนหน่อยนะเพราะว่าคือ ไม่ได้สงสารครูหรอกนักเรียนช่วยช่วยกันเรียนคือนักเรียนอยู่บ้านอ่ะอ่ะอันนี้ครูโยไม่พูดถึงนักเรียนที่เออเขามีความจำเป็นที่เรียนไม่ได้นะถ้านักเรียนมีโทรศัพท์มือถือแล้วก็นักเรียนอ่ะคือโยอยากจะให้นักเรียนมีระเบียบวินัยในการเรียนอ่ะเข้าใจปะเพราะว่ามันไม่เหนือบาฝ่าแรงเราอ่ะเออนะเราจะได้มาพบปะกันด้วยนักเรียนครับจับเวลายังวะจับเวลายังจับเวลา จับยังอ่ะ ครูโยมึนแล้วตอนนี้ อ่ะโอเคจับเวลามึนและ อ่ะคำตอบก็คือ รัชนีกรนะแปลว่าดวงจันทร์ส่วนกุมภานั้นรู้ไหมว่ากุมภาแปลว่าอะไร กุมภาแปลว่าจระเข้ที่มันกัดคนอะคอกไดอะเออกุมภาแปลว่าจระเข้ส่วนกันยาแปลว่าสาวน้อยเออใครที่เกิดเดือนกันยาเนี่ยเห็นไหมหรือใครที่ชื่อกันยาก็แปลว่าสาวน้อยนั่นเอง ต่อไปข้อที่แปด อันนี้แปลว่าลมนะลมเออคำที่หนึ่งอ่านว่า ขยนนะขยนขออะขะหอยอโอนอหยนถ้าเราเป็นคำอ่านนะคำที่สองอ่านว่า อะนนออะอะนอโอนอนนส่วนคำที่สามอ่านว่าอะศูนย์จับเวลา คำตอบก็คือคำว่า ขยนนั่นเองนะเรียกขยนแปลว่าลมนะจ๊ะส่วนอนนแปลว่าไฟ แล้วก็อสูรแปลว่ายักษ์เนาะอสูรไงยักษ์ ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็กเออต่อไปข้อเก้าใกล้หมดแล้วเห็นไหม อ่าข้อเก้าอันนี้คือคำว่าฝนนั่นเองเมฆฝนนะจ๊ะเมฆฝน นะก็มีคำว่าไพริน พารนแล้วก็พลาหก นะจับเวลา อ่ะ คำตอบคือ คำว่าพลาหกนั่นเองนะเรียนพลาหกแปลว่าเมฆหรือฝนก็ได้ส่วนไพรินแปลว่าข้าศึกชื่ออาจจะเพาะนะแต่แปลว่าข้าศึกส่วนพารนแปลว่าช้างเอลเฟนน่ะช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าอันนั้นแหละ อ่ะต่อไปข้อสิบข้อสุดท้ายเออ ข้อสิบ นะจ๊ะข้อสุดท้ายเออ อ่ะนักเรียนข้อสิบ ข้อสิบ อ่ะคำที่มีความหมายตรงกับภาพนะก็คือดวงอาทิตย์นั่นเองซันนะจ๊ะดวงอาทิตย์ ดวงอาทิตย์ เออคือสุวรรณ ธาราหรือพานุ อ่ะให้นักเรียนเลือก เขียนยังเขียนเลยนะก้มลงไปเขียนเลย ก้มลงไปเขียน ก้มลงไป ก้มต่ำก้มต่ำก้มต่ำ อะไรประมาณนี้อ่ะเฉลย จับอ่ะเฉลย อ่ะจับเวลาก่อนอ่ะจับเวลาเห็นไหมครูโยมมึนและมึน คำตอบก็คือ ภานุนั่นเองนักเรียนภานุแปลว่า ดวงอาทิตย์อาจารย์ส่วนสุวรรณนักเรียนสุวรรณแปลว่าทองเห็นปะเอออย่างสุวรรณภูมิอย่างเงี้ยสนามบินแห่งทองจริงๆแปลว่าแผ่นดินทองนะสุวรรณภูมิอะไรอย่างเงี้ยเออสุวรรณหงส์ก็คือหงส์เป็นสีทองแบบเนี้ยเป็นต้นสุวรรณแปลว่าทองธาราแปลว่าแม่น้ำสายน้ำหรือว่า ลำธารนั่นเองอ่ะครบสิบข้อแล้วอ่ะให้นักเรียนเรามาดูระดับทางภาษาไทยกันนะจ๊ะ ถ้านักเรียนได้เก้าถึงสิบคะแนนนักเรียนก็จะอยู่ในระดับดีเยี่ยมปรบมือ ถ้านักเรียนได้ อ่าเจ็ดถึงแปดคะแนนก็จะอยู่ในระดับ ดี อ่ะถ้านักเรียนได้ ห้าถึงหกคะแนนก็อยู่ในระดับ พอใช้อ่าส่วนถ้านักเรียนได้ ศูนย์ถึงสี่คะแนนก็อยู่ในระดับ ปรับปรุงนะอ่ะในที่นี้มีมีใครได้ระดับปรับปรุงไหมครูโยอยากรู้มีไหมลูกมีไหมเอ่ย ไม่มีเนาะ มีเปล่าไม่มีอ่ะใครได้ระดับพอใช้อ่ะห้าถึงหกคะแนนมีปะลูก มีส่งเสียงเลย โอเค ไม่เป็นไรก็ถือว่าเพราะว่าบางคำเอาจริงๆนะ บางคำครูโยก็ไม่รู้เพราะว่าครูโยไม่รู้ครูโยก็บอกว่าไม่รู้อย่างเพื่อนบอกว่าบุษบาแปลว่าดอกดอกดอกไม้หรือเปล่าครูโยก็ไม่แน่ใจก็เลยต้องมา search ก่อนเข้าใจปะนะใครได้อยู่ในระดับดีมีไหมเอ่ยมีปะ
ผมครับ
เก่งมาก
ผมผมผม
ส่วนดีเยี่ยมมีไหมอ่ะดีเยี่ยมมีไหม
ผมครับผมครับ
ใครอ่ะเดี๋ยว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 ขอดู
ผมครับผม
ขอดูหน้าหน่อย
ผมผมครับ
ใครอ่ะ รัชชานนท์เหรอ
ครับ
รัชชานนท์กับระดาวันเหรอ เฮ้ยใครใช่ไหมไม่ใช่ไหม
ครูกิตาด้วย
อ่ะเก่งมากอ่านักเรียน หน้าสุดท้ายแต่หน้าสุดท้ายนักเรียนอย่าเพิ่งไปนะเดี๋ยววันนี้ครูโยจะต้องมีประชุมต่อนิดนึงเดี๋ยวจะบอกอะไรนักเรียนบางอย่างแต่เดี๋ยวครูโยจะต้องกดเอาเดี๋ยวครูโยกดก่อน อ่าโอเควันนี้เกิดเป็นคนไทยใช้ภาษาไทยให้ถูกต้องนะจ๊ะเด็กๆเออเออเออ